สำหรับตัวสินเชื่อเอทเครดิตที่เพื่อนๆถามเข้ามาสำหรับใครที่ใช้มือถือ iOS หรือ iPhone เนาะก็คือในส่วนตรงเนี้ยสินเชื่อของเอทเครดิตเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถดาวน์โหลดในแอปพลิเคชันของ Apple ได้ ก็คือหน้าตาของแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแอปสินเชื่อเงินด่วนส่วนบุคคลทั่วๆไป เพื่อนๆสามารถขอวงเงินได้รายละเอียดเนี่ยมันก็จะมีบอกตามในแอปพลิเคชัน นี่นะหน้าตาของแอปพลิเคชันเนี่ยเวลาเพื่อนๆโหลดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีบอกวิธีการใช้งานบอกว่าเป็นเงินกู้ด่วนทั่วไทยแก้ปัญหาสินเชื่อส่วนบุคคลไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ไม่ต้องค้ำประกันอะไรเลยแล้วก็ในส่วนตรงนี้จะอนุมัติภายในหนึ่งนาทีในส่วนของการได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการก็อย่างที่หลายๆแอปพลิเคชันที่เพื่อนๆถามเข้ามาแล้วผมก็ได้เข้ามาดูได้เข้ามาเช็คแล้วก็ได้อธิบายให้กับเพื่อนๆฟังก็คือเกี่ยวกับสินเชื่อเอทเครดิตตรงนี้ก็จะเป็นอีกบริการทางการเงินอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในเครือข่ายคล้ายๆกับพวกสินเชื่อเงินฉับไวเงินมงคลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือรายละเอียดเนี่ยเขาจะบอกเราไว้ว่าสามารถอนุมัติวงเงินได้สูงสุดเนี่ย หกพัน บาทสามารถสมัครได้ง่ายๆไม่ต้องค้ำประกันแล้วก็เพียง สองถึงสาม ขั้นตอนเนี่ยก็สามารถได้วงเงินกู้แล้วในส่วนอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะอยู่ดอกเบี้ยเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยในส่วนของสินเชื่อประเภทพวกนี้นะครับก็เพื่อนๆเนี่ยอาจจะขอยืมได้แต่ผลเสียผลเสียที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือการที่เพื่อนๆติดตั้งแอปพลิเคชันมาแล้วมันก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยต้องกดอนุญาตเข้าถึงข้อมูลมือถือต่างๆแล้วมันก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเออบางทีเราก็ไม่รู้ว่าบางทีเราจะโดนแฮ็กโทรศัพท์หรือเปล่านู่นนี่นั่น แต่ในส่วนของผลิตภัณฑ์สินเชื่อพวกนี้นะมันจะทำให้แบบเพื่อนๆเนี่ยได้ยืมเงินก็จริงแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเงินคืนเนี่ยมันก็จะโทรมาก่อกวนหรืออะไรต่างๆนานาก็ค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายก็ให้เพื่อนๆดูดีๆนะว่าสินเชื่อพวกเนี้ย แล้วก็ในรายละเอียดเนี่ยเขาจะบอกว่าอายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถขอสินเชื่อได้ตามกฎหมายแล้วนะเด็กอายุเราเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปเนี่ยไม่สามารถขอสินเชื่อได้จะสามารถทำธุรกรรมสินเชื่อได้เนี่ยก็จะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปถึงจะสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ก็เท่ากับว่าสรุปว่าแอปพลิเคชันตัวเนี้ยไม่ได้อยู่ใน กฎหมายของประเทศไทยแล้วก็ไม่ได้ถูกกฎหมายด้วยแต่ถามว่าสามารถขอสินเชื่อได้ไหมขอได้เพราะว่าหนึ่งอัตราดอกเบี้ยมันเกินกำหนดของมาตรฐานกฎหมายไทยแล้วก็อายุเนี่ยอายุสิบเจ็ดก็ไม่ได้อยู่ในการรับรองของกฎหมายด้วยก็คือว่าถ้าเราขอสินเชื่อไปแล้วจะเกิดอะไรหรอก็อาจจะเราถ้าเราแบบได้เงินมานะ วิธีการ คืนหรือชำระหนี้เนี่ยก็มันก็ไม่เป็นประโยชน์ในทางกฎหมายแล้วเพราะว่ามันไม่สามารถทวงเงินเราได้เพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยแพงเกินไปแล้วก็อายุเนี่ยบางคนอายุไม่ถึงยี่สิบแล้วไปทำธุรกรรมสินเชื่อตรงเนี้ยกฎหมายก็ไม่คุ้มครองกฎหมายไม่คุ้มครองคืออะไร ก็คือว่าแอปพลิเคชันตัวเนี้ยไม่สามารถฟ้องอะไรใดๆเกี่ยวกับกฎหมายของเราได้เลย ก็คือว่าถ้าใครอยากจะขอกู้เนี่ยก็กู้ได้นะ แต่ผลข้างเคียงก็อย่างที่ผมบอกก็คือ บางทีเราติดตั้งแอปพลิเคชันไปแล้ว เรากดเข้าไปในแอปพลิเคชัน หน้าตาแอปพลิเคชันมันเป็นแบบนี้ก็จริง แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะยืมเงินได้เนี่ย มันก็จะให้เพื่อนๆอนุญาตเข้าถึงข้อมูลมือถือ อนุญาตเข้าถึงรูปภาพ อนุญาตเข้าถึงเบอร์โทร รายชื่ออะไรประมาณเนี้ย มันก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะอนุญาตให้เออโปรแกรมเมอร์ทางแอปพลิเคชันอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเข้ามาถึงข้อมูลโทรศัพท์ของเรา ก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยได้ข้อมูล ข้อมูลสำคัญที่เราเก็บไว้ในโทรศัพท์เนี่ยก็ซึ่งไม่ปลอดภัยเนาะประมาณนี้ก็คือฝากเพื่อนๆด้วย เพราะว่าสินเชื่อพวกเนี้ยมันก็มีลักษณะคล้ายกัน ก็มีหลายคนที่กู้ได้แล้วก็ไม่คืนก็เรียกว่าบิดอะไรประมาณเนี้ยก็ถ้ายังไงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ